อยากเห็นนั่นพระเอกแม่น
อยากเห็นพระเอกแม่น
เออมึงเจ้า
รอสักครู่เดี๋ยวผมไปตามให้เดี๋ยวผมไปตามให้
เป็นไผ เออเอิ้นมาเดี๋ยวได้ลูกหลาน
รออยู่นี่เด้ออยู่นี่เด้อ ขอนำพาพี่น้องมาพบกับพระเอกหมอลำขวัญใจเป็นแฟนแมนจักรพันธ์
ละหัวใจลอย ลอกก็เอียง จนที่สายตาเอียงสาวเอียงเจ้าบ่เจ้า กะบ้านเฮานอเตเดียง กะบ้านเฮานอเตเดียงไอ้จังเสื่องเห็นเมือง
เสียงสะอ่อนเสียงพระเอก มวนเด้อ จะเฝ้าเถ่าเด้อผู้ใดก็ได้
โอ้ยนี่นะไปใจยังฟังเสียงป้อบนป้อไปปีกลมตนเริ่มต้นป่าบ้ากับแต่ละเสียงป่าลงก้อนตั้งแต่ที่ตันก้อนดอกปีนอนปั่นไล่บ้านละเสียงครับกำมาพนังกับบ้านไปล้านเหลาเหลือเลื่อนมองเพื่อนเพื่อนคนเก่าของห้องแต่ละตุ้มตัวกาไปหวังกาเสาเอียงเธอเคยจังตาตาลบลีกอีกเคยมีน้องเหยียดป้าเล็กใส่พวยคนสวยเจ้าไปใส่ละที่มองหาสายตาเลยลอย หลับเธอเดียงเจ้ามีหนุ่มลาเพื่อนเพื่อนขอก่อนตัวนวงตวงในเรา ได้แต่คอยน้องแยกกันก่อนวัดที่บ้านของสัตว์มั่งแน่ก็แก่มาเจ้าของเจ้าสองต้นโลกผู้ต้นก็เป็นปังเป็นปลาเดี๋ยวเดี๋ยวคนทำนาแต่สองแต่เจ้าอำเคยว่าถึงแต่ว่าเขาอยากให้เจ้าได้รู้คนรู้รู้ดำเจ้าเป็นความสลับบางแก้จวนพี่ชายนอนไก่สูงปืนพวกน้ำนองเมื่อมองเป็นปลาบนบน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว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 
เมื่อบน เรียง เล่นแรงก้าวหลังเบาเจียง
เดี๋ยว เขา ประกาศพระเอกแม่น เพิ่นคือว่าพระเอกแม่น ใช่
พี่น้องครับ
อันนี้บ่แม่น
คนละคนคนละคนคนละคนครับ อันนี้แม่นด้วยครับแต่ว่าคนละแม่น
แม่นมณีวัน
บ่แม่นครับ
แม่นหยัง
แม่นมมีวันนี่แหละครับ คนละคนคนละคนพี่น้องเนาะ
บ่แม่นแม่นจักรพันธ์
บ่แม่นครับบ่แม่นครับ เพิ่นท่านได้ออกมาตลอดเวลาของเพิ่นได้เลย
เอา
ครับ
เพิ่นถามหาพระเอกแม่นเจ้าออกว่าหยัง
ไปแม่เพราะว่าเพิ่นเขาห้องน้ำเพราะว่าห้องน้ำคนเขาหลายโพดเพิ่นถ่าห้องน้ำก็ เลยปล่อยเขาออกมาก่อนเดี๋ยวนี้
โอ้
พอหน้าพอตาพี่น้องชาวอุทุมพรสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีแม่เอาวังประโอนนำเด้อ สวัสดีปีใหม่สงกรานต์ไทย
อ่ะเดี๋ยว
เหลือลงไปมิตรผู้ปีหน้าปีตาจักไผเป็นไผ
เจ้าเป็นไผ
จักข่อยก็จักเป็นไผ จักมาจากไหนไปจากไหนมาจากไหนจะมาโผล่อยู่นี่
โอ้ย หลงทางมาบ่
ลงมางานไกลไกลมากกัน
ตายห่า
สงกรานต์ไทยเฮาก็อยากม่วนอะไรได้
แต่ว่าให้อภัยอยู่เสียงมวนอยู่
เป็นอย่างไร
เสียงดีอยู่
เสียงดีป่ะ
เออ
เสียงดีอยู่แล้ว ถ้าอ่อนซ่อนพี่น้องเอามาพี่น้องช่างศรีสะเกษอุทุมพรเฮา
เออ
พ่อหน้าพ่อตาพี่น้องดู
เอามาดูเราจิตว่าพ่อดู
มาเลยเป็น สงกรานต์นี่คือปี
หมอลำคันนี้หองกะมาเด้อ
หัวกะมาบ่
เออ
กะมากะจ้างแล้ว คอยกับหัวกะมาก็ว่า เฮ้ยอ่อนซ่อนพี่น้องพอพี่น้องแล้วก็ได้
เออ
ปีใหม่เลยปีใหม่เลยได้
เออ
จะมาหาพระเอกแม่น
มาหาพระเอกแม่น
ถ้าจะเข้า
เออ
โอ้ยออกมาจากเสียงมาคิวจะเนาะคิวเนี่ยเนาะ
คิวหยังคิวสุดจากของคิวสุดก่อน
ปีใหม่ละก็คิวเราแล้วเนาะ แสดงจากเบรกว่าคือใส่แว่นตามากครับเสียเนาะวันนี้เพื่อนเนาะ
ฮะ
ใส่แว่นตาใจสุดทหารวันนี้
ไปหากันดูคนคือกัน
โอ้ เบิ้งกูด้วยเฉิน ครับผม เต้ยโศก สุดยอดพะนะวะ
ข่อยล่องไปว่าหันข่อยได้เงินเด้เจ้าล่องไปเจ้าคือบ่ได้
แต่มันเงินแตกสวดสวดนู่นนี่ได้บ้าง
ชิวยังก่อนว่าชิวยังก่อน
คิ้วเหล่าดีคิ้วเหล่าดีคือได้จักเบรกเนาะ เมื่อละว่าแนวแก่ทั้งละพี่
แนวแก่พูดแล้วแปลน้ำแม่พันธุ์พูดแล้ว
ฮะโอ้ยพี่น้องควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
นั่นถ้าหลังกล่อง โอ้ย
อยู่ดีไม่แห้งนะแม่เอ้ย
อย่าให้เถ่าเอ้ยอย่าให้เจ้าอย่าให้เจ้า
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเด้ออย่าสู้ไปเด้อเฮาเด้อ เกิดเป็นคนแล้วล่ะสู้ไปเฮา มวนอย่างเดียวเอาแต่มันสิตายโควิดนั่นโอ้ ตายแล้วกู บอกว่าโควิด ใส่หลายบ้างหนึ่งเงินแตกบึ้มๆขึ้นทางนี่ด้วยใช่ไหมนะ
เจ้าฉิวหยัง
ขิวเงินดิ
ว้าย ปันว่าหันคือว่าฉิวเรา
ขิวเราก็ว่าเป็นแต่ไหนกินเหล้าเว้ย มาตั้งกูตุพรบ่มีเหล้ากินยันโควิดวะ
ถามแม่พันแล้วบ่อึดบ่อยากดอก
แม่นบ่
เจ้าสิ
ได้อีเลย โอ้ ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อโอ้ยเนาะ เงินกันโควิดพร้อมห่อพลาสติกมาครับ ฮะ
ไม่หยังนั่น
โอ้ยเขาว่าขิวเลยเล่นไม่รีวะ ขอบคุณครับบ่เคยเหลือครับ ปีใหม่บ้านเฮาล่ะให้ใส่คักๆซะเถอะ โอ้ลืมจับมือผู้เพิ่นมีเงินที่แรก ผู้จังสี่ก็มีเงินเผื่อมาเงินจัง เจ้าเศรษฐีเนี่ยข้าพ้นจนบ่ดีใหญ่ เจ้าเสือน้ำข่อยอยู่บ่ เจ้าพยานโควิดจักน้อย ขอบคุณให้เจ้าของแก้วไปเสียบุบั
เดี๋ยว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  เดี๋ยว โอ้ยเถ่าหางเอ้ย เจ้าเป็นบ้าจี
ไปหยัง
หมอลำคนเจ็บเป็นแฟนเพิ่นตั้งมาใหม่ เพิ่นบ่ให้ลูกน้องนี่กินเหล้ากินยายุดหนาห้าน
บ่
เอ้าเพิ่นบ่ให้นักแสดงกินเลยวันเถอะ
เพิ่นสิบ่นอนเพิ่นท่านออกจากห้องน้ำดอก
บ่กินบ่ให้กินบ่ให้กิน
ถ้ามาตั้งสั้นก็ให้อาจารย์นักดนตรีกินแท่นกันเลยตัว
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ขอบคุณหลายเด้อเด้ออย่าว่าแต่ว่าที่ให้อาจารย์นักดนตรีกินแท่นเนาะ
จังสั่นกับใครแน่เว้ย
มาเป็นการหลายเกียรติเป็นการบ่ส่งเสริม อาจารย์นักดนตรีอันมือคีย์บอร์ดพูดได้ก่อนยังซื้อวางได้ก่อน ผัวไอ้น้องไหมผัวไอ้น้องไหม
โอ้ย
ซื้อวางได้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันนี่มันออกอากาศมันบอกว่าได้ออกอากาศบอกว่าได้
บักเกม การเกม การเกม
ออกอากาศบอกว่าได้ <laughs> บอกจังไหนมันสิให้นั่นน่ะ
กินแทนนะเด้อว่าเป็นหยัง
โอ้ย
เคยลองสุราต่างประเทศก็มาหลายยี่ห้อ เพิ่งรู้เรื่องนี้เองว่าขอกินดีกว่าซื้อเอง
แม่มดำหมด
ว้ายังมี อีกกูติ ตายกู
เอาแก้วไปขึ้นเพิ่น
ให้อะไรจากของแก้วใส่นอจะมาดีกันอุปท่านเหมิดมันสินาเกียรติ
โอ้ โอ้ย
อาตมาที่ตายต่อโควิด เป็นหวัดชื่อดอกเป็นหวัดกินยายักกะเศร้าเพิ่นมาสามมือกะเศร้า กลับไปนี่กูไปนอนหน้าคือเก่าแหละวะ เข้าบ้านบ่ได้อีกแล้วค่อย
สร้างต่อ
ใช่แหละเจ้าของแกโอ้ยสมาดีเถอะเนาะ
ไปนอนโรงพยาบาลได้แต่ฝ่าทลายโจรดอก
โอ้ยก็ลืมจงไว้ถ่าเจ้า20 บาท ค่อยปากแก้วมาขึ้นมันได้ไอ้เด้ออยู่ดีไม่ให้ไอ้เด้อโอ้ยเนาะ บ้านเฮามีหลายบ่จังจ้ะ บ้านตัวข่อย3 คนพุ่น อายุไปสู่ไปได้ไอ้เด้อยาย
อันนั้นบ้านผู้หญิงนี่มีผู้เดียวแต่ว่าผู้ชายนี่มีหลายอยู่
ว้าย โอ้ขอบคุณเก็บพันน้ำเด้อขอบคุณพี่น้องชาวบ้านโศกน้ำ
ฮะ
ได้ข่าวว่าจังจัน
บ้านโศกใส
โศกนกเต็น
บ้านโศกค้อนสวรรค์
โคตรบ่ได้วางสิละ
คือว่า
กูลืม
โอ้
ดีไรดีไร
สวรรค์เสียง
คิ้วเราก็ได้กินเหล้ายังมา คิ้วปลาหมึกเด้
เอาละ งานนี้เพิ่นบ่มีปลาหมึกขาย
เออ
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ใส่ก็แต่คุณไปแต่เออ ที่ไปนั่งชาย
มาพี่ มาเว้ากันก่อนเนี่ย
ไปยัง
โอ้ ฟังน้ำเสียงแล้วส่องเขาทาอยู่ตัวละ
มาหาพระเอกแม่นดีครับ
มาหาพระเอกแม่นตัว
โอ้ครับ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 
เจ้าเป็นไผนั่นน่ะ
บ้านไม่แพงคนละคนกับคนละคน
แต่ว่าเสียงดีเสียงมวนอยู่
ครับ
ร้องเพลงนี่ วางว่าหันร้อง
ว่าสิร้องว่าสิล่ำน้ำผมนี่มีหมดครับพี่น้องครับ
มวนคัก
แต่ว่าขืนเราแดงครับ
ฮะ
ขืนเราแดง
มักเราหยัง
เราขาวไง
เอา จังได้เราขาวก็ว่าเอาตัว
เราพ่อตายบ่ไอ้เว้า เนี่ยอยากกินเหล้าขาวว่าไอ้เว้าของเงินแน่
เศร้าแล้ว
แพ้ขึ้นมาแต่แม่แพ้ขึ้นมาแต่แม่ เอามาแก้แม่แต่แม่
โอ้ จะว่าได้ล่ำขอเอา สะอ่อนแนวเสียงคือพวีระพงษ์ คือคักคือแน่
ไอ้ข่อยตัว
ว่า
ข่อยว่าแมนวิรพงษ์ ข่อยเป็นน้องเพิ่น
โอ้
เชิดวงศิลป์ครับ
ตามแนวเสียงที่เจ้าร้องเนี่ยเจ้าร้องแนวเสียงเจ้าร้องได้หลายหลากหลาย
มักทำนองไหนมักเพลงไหนอยู่นี่มีหมดครับ
โอ้ของวิรพงษ์วงศิลป์
ได้
ของไหมไทยใจตะวัน
ได้
ของศิริพร
ได้ ผู้หญิงได้ไหม
คนละอย่าง เอาคอยอยากฟังของไหมไทยนี่นะเพิ่นบ่ค่อยได้ออกงานคอยคิดฮอดเสียงเพิ่น
มักไหมไทยมักเพลงได้ครับ
น้องมากับคำว่าใช่เนี่ยเจ้าร้องได้บ่
น้องมาคำว่าใช่ป่ะครับ คำเป็นเพลงของไหมไทยครับผมแต่งเพลงแข่งกับอาจารย์สลาครับ
โอ้เจ้าอาจารย์หยัง
ผมอาจารย์ผวาครับ
ก็เป็น
มักเพลงลุกขึ้นมาเลยจะได้ป่ะครับยาย กูขี้ข้านหันกลับไปบอกครับพี่น้องก็เห็น
อ๋อแม่ปวดแขนปวดแอว
กูกับปวดคือกันครับ
เจ้าปวดแอวบ่
ปวดขานี่แหละครับ
โอ้มักแนวเสียงของไหมไทย
มักเพลงไหนครับ
น้องมากับคำว่าใช่
ถ้าเพลงนี้ครับพี่น้องครับผมมาแต่งไม่เรียบเร่งไม่แล้ว ผมแต่งเพลงแข่งกับอาจารย์สลาครับเปลี่ยนชื่อเพลงละพ่อ
เปลี่ยนชื่อเพลงมาจังไหน
ของไอ้ไหมน่ะน้องมากับคำว่าใช่ ของข่อยน้องมากับคำว่าไพ่
กระสอบ
ดนตรีบัดตั้งดนตรีบัดตั้งดนตรีบัดตั้ง
ดนตรีบ่ต้องจังไหนมันกระมวลเรื่องของดนตรีมันมวน
ดนตรีเสียงงามเสียงข่อยเสียได้ย่าย
ด้านดนตรีงามเสียงเจ้า
เพลงนี้เขามีประวัติได้พาผู้สาวไปเป็นจับมือปอกเด้งเสียเงินตนแต่งเพลงนี้ได้พอดี
เอ้า จังได
อยากฟัง
บ่กันอยากฟังกัน
อยากฟังไหมวะ
อยากฟัง
บ่ต้องดนตรีดิ
บ่ต้องเอาดนตรี
เอาแต่เนื้อเอาเส้นปอกเด้งฟังเพลงนี้
โอ้
ต้องคือต้นไม้แต่ไหนก่อน
บ่เสียใจเลย
ว่าจะวางทีละ
คือว่า
กูลืม ฟังจะปากจะหันใจ เส้นปักเด้งฟังเพลงนี้
บุ้ยลีลาไหมไทย
เมื่อถูกลูกค้าก็เปลี่ยนไพ่กัน
โอ้ยเศร้านะ โอ้ยเล่นไพ่เล่นซัวปะนี่ เล่นปะนี่มันก็เสียหมดปีหมดชาติแล้ว
ค่าตะลุนเนาะ
เล่นไพ่เขาไว้รุ่นก้อนลูกค้าให้ลูกค้ารุ่นก้อนสุดตัว
ที่
โอ
ถ้าพ่อเสียเงินเนาะ
้ ท่านมีลูกมีเมียไปกอดสมมือนี่
บ่มีหรอกครับเศร้าลูกเมียเปิดนายไปยิ่ง
เป็นอย่างจังไปเปิดนายเขา
เขามีผู้สาวเคยหักกันเพียงกันเป็นน้องเอ้ยว่าเสียลูกเป็นลูกเป็นเมียพุ่นละ
เอาว่าอยู่นี่เคยมีผู้สาว
เขามีผู้สาวกับ ถ้าผู้สาวสมัยปี2728 ถ้าผู้สาวไปหนังเบื้องหนังอ้อมผ่า
ปาดมาเก่า
หนังบุญกฐินก็จะบ่ได้อ้อมผ่า
โอ้สมัยตะกี้เพิ่นเบิ่งหนังอ้อมผ้า
ครับครับผมเบื้องหนัง
เด็กน้อยรุ่นใหม่อาจจะบ่ฮู้จัก
ครับกำลังเบื้องหนังอยู่ดีๆผู้สาวไข่เพิ่นปวดตด นั่งแง่กันยุ่งสิละ เพิ่นปวดตดเพิ่นจักจีจังได๋สินี่พอดีในหนังเขากำลังสิยิงกัน เพิ่นกันแล้วบัดนี้ตดได้พร้อมเสียงปืน พอดีปืนพันหมดลูก ด่างไปลักสิยิงสารพงษ์เนาะตายซะแต่มึงปะบัดถ้าละปูดเฮ้ย
เป็นจังไดบ่เนี่ย
ผู้สาวตดใส่เนาะตดเหม็นคักเหม็นแน่ เหม็นจนแสบตา เหม็นจนแสบดัง
ตดผ้าหัวฉี่มันก็เป็น
ซ้ำโควิดปะทะ
โควิดเขาเป็นบ่ถือกินตัว
บ่
โอ้หลังจากนั้นก็บ่มีผู้สาวเลย
ตดขากู แต่ว่าก็เลิกคบเลิกติดต่อเลยแต่ปะนั้นก็ติดต่อมาหาอยู่
เลิกกันเด็ดขาด เขาบ่ง้อบ่หยังเลยบ่สนใจเลย
น้ำงออยู่
เขาน้ำงอจุติ
แม่น
เขาน้ำงอเอาเขาโทรศัพท์หา
บ่ได้โทรศัพท์ตะกี้บ่มีโทรศัพท์
เขาเฟซบุ๊กหาบ่สูง
บ่
เขาเฮ็ดจังไดหา
เขียนจดหมายหากัน
เอาไป
แก้โควิดมานะวะ อาจจะสั่นมาครับ โอ้สิลุนบ่ลุนครับผมรักษาเท่าชีวิตครับ เอาวันได้ครับขอบคุณครับโอ้ย มันเสียใจจังนะ โอ้ยคนอุทุมพรใจดีขนาด อยากไปยังมากกูก็เริ่มปวดขาได้บัด
เป็นจังไดก็ว่าเป็นมันมาขอสวาไม่ก็น่ะ
อันไหน
อ้าว เขาอัน เฟซบุ๊กหาเขาก็เป็นจังไดก็บ่เฟซบุ๊กหา
บ่ได้เฟซบ่ได้เฟซบ่ได้ไล่
เฮ็ดจังไดหา
เขียนจดหมายหากัน
ป้าสมัยตะกี้เนาะเขาเจ้าเขียนจดหมายหากันโรแมนติกซะเด้
มันบ่โรแมนติกจังเม็ด
เอาคือสิบ่โรแมนติก
เขียนนะเฮาเขียนจดหมายเขียนก็บ่ถือ
เอาจังไดจังว่าเขาเขียนบ่ถือ
บ่ตั้งใจเรียนในบ่เขียนเฮาแต่อยากอายคือหยัง
เอาเขียนจังไดจังว่าใจจะไง
ถึงผีที่รกมัน
ถึงพี่ที่รัก
มันบ่ใส่ไม่หันเลยเนาะ น้องได้รับจมของพี่แล้ว
ไม่ยังจม
จอมอบ่ใส่จุดกลางไง รู้สึกดีใจมาก ฉบับนี้น้องได้ฝากเสือลายมาพี่สองตัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีหยังเสียไร
เสื้อลายใช่ดิ
มันลืมใส่ไม่โทษ
น้องอยากให้พี่ลองสวมเสือดู
ลองสวมเสื้อดู
ถึงยังไงก็เล่นเตะ
แล้วแต่
น้องอยากได้ฝากรูถ่ายไหมพี่สองรู
ไม่ยังรูถ่าย
โอ้ยรูปถ่าย ยังมีอีกสองรู รูหนึ่งคือรูยืดอีกรูหนึ่งคือรูเยิ้ม
เดี๋ยว อันหนังอันรูยืดรูเยิ้มน่ะนะ
รูปยืนกับรูปยิ้ม
มันคือมาว่าจังสัน
ไม่ใช่มาจังวะ ถึงยังก็เล่นเต็ม
แล้วแต่
แล้วไม่ใช่มาจัง เดือนพฤศจิกาคมนี้
พฤศจิกายน
แล้วไม่ใช่มาจัง ทำไม กูจะมาจัง
เจ้าเนี่ย ได้หลาย อันนั้นก็เลยป่ามาแต่พุ่นเลย
ป่าไม่พุ่นเขียนมาถืออะไรกันไหน
ใครมีลูกมีเมียจะเทียบบ่
ปอลอยจะเขียนปอลอยที่สุดไหน
อันนี้ปอลอยคือ
ปอลอฝากความคิดถึงพ่อกับแม่ด้วยถ้ามีเวลาจะกลับไปเหยียบพ่อเหยียบแม่ตามเคย
เยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่
สุดท้ายนี้รักผีที่สุดในโรง
รักพี่ที่สุดในโรง โอ้ย เศร้าเนี่ย ขัดปึกกับนี่กับสมควรปาด
เป็นตาป่าบ่
มีผู้สาวผู้เดียว
ครับ แต่ป่าแหละ ป่าแล้วใช่แล้วแต่ก็มีลูกมีเมียแล้ววะ
เอาซุมือนี่มีลูกมีเมียเป็นตัวเป็นตนแล้ว
เอาลูกกับเมียแล้ว
อ้าวซุมือนี่หากินนี่ยังเลี้ยงเขา หากินหาอยากหากินธรรมดาเนี่ย
ก็หาอยากหากินธรรมดาบ้านเฮาแหละครับ
โอ้หมานบ่
การล้างมือก็ได้ล้างมือก็บ่ได้ล้างมือก็อยู่ทุนครับ
เอา หาอยากหากินจะได้จะมีมืออยู่ทุน
เล่นไฮโลเหรอครับ
จังไดจังว่าจังสั้นเดี๋ยวนี้
ก็ทำมือได้มันว่าเฮาดีดีต่อเมียก็ได้
มา
บ่ได้มันก็ด่าเฮาปล่อยเฮาหมุนเอเลย เงี้ยอื่นเขาเลยกินตำสั่วตำปลาเงี้ยจากของกินแต่ตำตับตำปอด แต่ยังว่า
โอ้
ไม่ได้หลาย
การเล่นไฮโลการเล่นมันบ่ดี
อย่าง
มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางมันอันตรายตัว
เศร้าโลดตำรวจจับใครบ่ได้หรอก
เอ้าจังไหนจังหวัดตำรวจ
เพราะว่าเขามีวิธีหนีตำรวจ
เอาแบบไหน
หนีตำรวจเขาตอนนี้ให้เป็น
เอ้าผู้ใดหนีได้ตัวตำรวจเพิ่น
จ้างเด็กน้อยเฝ้าเลยเนาะเด็กน้อยมาจังบอก
ฮะ
มันนั่นเล่นมาเล่นไปเล่นไปเล่นมาลืมเบิ่งเด็กน้อยมันลืมเล่นให้หน่อยลืมข้าว ตำรวจมาแตกพึบไปไปมันเลย ไปบ่มีหมองไปขอเล่นลงทุ่งหน้าแล้ว
เออ
ไปพ่อสาน้ำกำลังขอนๆทำทางงุ้มป่า
อืม
นั่งงุ้มป่าจะว่าคุณแหกับว่ามี
อืม
ทำทางงุ้มป่าจะว่าคุณเอเต พอเข้าตำรวจไกลมาตำรวจได้ถาม
อืม
มันบ่ล่ะพ่อใหญ่เสีย300มาขึ้นมาพ่อใหญ่เจ้าขึ้นมา
โอ้ฟัน
แม่จันหนีว่าเป็น
แม่จันเป็นไง
แลนเขาในบ้านไปพอเครื่องหูเครื่องไม้เขาเจ้านั่งขึ้นไปนั่งเลย
เออ
ตั้งสอนนาสอนหลังตำโป๊กโป๊กโป๊กพอข้าตำรวจไกลมาตำรวจได้ถาม
อืม
ตำยังไงตำเยี่ยวเต็งโห
แม่จะว่าชีวะจำหูจำสา
เยี่ยกองสีแห่งนี้ว่าเป็น
แกกองสี
ทำได้เสียมแลนเดินไปหอกกอไผ่ทำตาสามน้ำใหม่เล่า
เออ
สามน้ำใหม่จักจักจัก จักพอตาเต้าสับเอาเมิดจังวะ พอข้าตำรวจไกลมาตำรวจก็เลยถาม
อืม
ได้บ่ละเอ้ยบ่ได้บ่เสียยือทึน จับมดเศร้าแล้ว
ว่าจะถึงจับหมดทุกคน
ครับ
โอ้ยเศร้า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 เอาเด็กมันนี่
เศร้าแล้ว
คอยมาเนี่ยคอยมายักมาฟังพระเอกหมอลำพระเอกแมน
ครับเรื่องก็เศร้าแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมเลิกจากอบายมุขหันมาเล่นอวัยวะแทนแล้วครับ
เฉพาะหนาเจ้า
เพลงแม่นป่ะครับ
อยากหาจะไม่เห็นพระเอก
โอ้ถามว่าเพลงแม่น มีเพลงแม่นมากครับ
พระเอกตัวจริงมากบ่
มาเลยครับ
โอ้อยากเห็นภาพมาเบิ่งแหน่
อยากเห็น รอสักครู่ได้พบประกาศนะครับ ครับพี่น้องครับในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนำพาพี่น้องมาพบกับนักร้องคนนั้น ซึ่งวันนั้นก็เคยมาร้องหน้าที่แห่งนี้ และเสียงเพลงในวันนี้ที่ท่านเคยรับฟังในวันนั้น
สาวมันจะ
เพราะวันนั้น
ว่าไปใส่มาใส่
และเพิ่งเพลงแม่นครับ
นั่นคือเราบัดนี้เบิ่งทาฟอดมัน
เพลงแม่นมาครับ เพลงแม่นครับเพลงแม่น
ฟอนงาม
ก่อนงานไม่ต้องห่วงเรียนศิลปะกัน ก็เห็นจระเข้ฟาด
แม่ครับสวัสดีครับ
โอ้เพลงแม่นเพลงแม่น
แม่นบ่
เอากระโดดกินเขากินน้ำก่อน
แม่นครับ
แม่นคือเตี้ยจ้ะ
เพิ่นใจมัดจำเครื่องเดียวเลยมาเครื่องเดียวครับผม
บ่ท่านได้ใส่รองเท้าสิหรอก
โอ้โหลูกแม่นบ่ได้ใส่รองเท้า
รองเท้าคนหนาตึบ4 เมตรพุ่นเนาะ
ลืมครับลืม
โอ้ ในวิดีโอข้อเขาบอกเป็นจังซี่ลูกแม่น
มาได้แต่งหน้าครับผม
ฟังเสียงกันน่ะล่ำสู่แม่ฟังกันน่ะ
ลำสู่เป็นฟังหลาซ้ำผู้ฟัง
กันล่ำคืนในแม่หูเลยว่าไผเป็นไผนั่นน่ะ
อีฮะ กูไม่ได้ก่อนล่ำ
ลำเลยลำเลย ลำเลยข้าเจ้านี่แม่ยกมา
ให้กูแอบแม่นวันนี้แม่
ลำเลย
ขอบคุณ
ลำเลยมึงลำมาถือขี้อยากอายคน
กูก็เป็นแต่ผู้หญิงเนาะสู ขอบคุณแฟนหลายล้น ที่ติดตามผลงานอยู่หน้าห้านบ่มืองาย
เหลือแต่100พุ่นนะ
บังบ่เปิดบ่นายทั้งหญิงชายอายน้องมาจ้องมองตั้งแต่เว้น ตลอดซุ้มนักเต้นตลกผ่านและการเพลง ดนตรีบรรเลงขับยาวสลับ
เอา
รับบ่น้องแม่
ลำเลียง
เอาขึ้นเป็นจังสัน
เป็นลำเวียงสำเนียงอ่อน
จะแตกสาวไร
เดี๋ยว
ท่วงทำนองบาง
จะแตกสาวจะแตกสาวไร
แตกว่าได้ติ
แม่มาแม่มา
ท่วงทำนองบางตอนดัดแปลงร่องเป็นของใหม่
โอ้ยแม่นกับแม่นผลปันนักเลงไป
พี่น้องเอาใจใส่ มาฟังลำแต่นี้มาเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไป
กูอยากเตะการข้อจังหวะนี้เนาะ
พ่อแม่เอ้ย อนุรักษ์สื่อไว้ทันยุคทันสมัย
โอ้ย มันแม่นผลมันแม่นผลมันนักเลงแล้วเอาแม่นธรรมดา
แต่บะไลของเดิมไม่แต่งเติมเสริมซ้อน
มันธรรมดาโพดเอาธรรมดากลางๆ
ว้าย
ยังไงจ๊ะ
เอา เดี๋ยว
ครับ
เขาเป็นไรก็กูเถอะ
กันเน็ตว่าคือก็จะเฮ็ดตัวลูกหลาน
ผมพยายามสิเลิกแล้วครับ
มันเป็นจึงปวดแม่ว่ามันขัดจังหน่อย
ไม่ได้นะ ผมไม่อยากล่ำนะ กูอยากเป็นนางเอกนะ
อยากเออลำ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 เออลำลำเออลำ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 
กูไม่เป็นหุ่นยิ่งนะ
อีห่าเสียไปใส่น้อยจะว่ามืดจะว่าคำ
กูอยากล่ำ กูอยากล่ำ
เมียกับว่าเมียอีสันดาน
กูอยากเป็นพระเอกกูอยากเป็นนางเอก
ผู้ใดเห็นอีตูบตับ โอ๊ยกูบอกไปซื้อผงซื้อรถมาให้กูจะว่าเสียไปเตียดเมียมันทั้งใด
เมียข่อยมา
กูไม่เห็น
เห็นมันบ่ เฮ้ยใส่กูมาสุดเท
สุดแล้ว
เท้า
พูดลูกเจ้าอยู่พุ่น
ฮะ
พูดลูกเจ้าพุ่นมากกับไม่แย่นั่น
ไปยังเท้า
คอยมานำหาลูกสาวคอย
อ้าวลูกสาวเจ้า อ้าว มาหาอย่างน้ำ
อีตูบตับ
ไปน้ำหาทางอื่นมันบ่มานี่ดอก
นี่ มันมานี่จะฟาดเตะมันวะมันแสกกูเฮีย
ว้าย แสขาด
ผู้ใดเนี่ย
แม่ครับสวัสดีครับ
แม่ค้าแตกเมียมันตี ป้าแต่งหน้าว่าสันกว่าแม่นางเอกอีสันดาน พอซื้อรถกูอยุใส
มอมี่เขามาเป็นหมอลำ
โอ้ยหน่อยพ่อมึงอยู่เฮียนี่สิแตกหยังบัดเนี่ย
เอา บอกอยู่นี่ว่าแม่นลูกแม่นบ่นี่
ว่าจะว่าเม็ดอยู่ใสบัว
เอา
โอ้
หน้าคือ
ยหน่อย
มานี่
หุ่นห้างคือได้กันอยู่ว่าแม่นลูกแม่นบ่นี่
โอ้ย โอ้ย
เอาตลอดไปยอดดี
ว่ามันตุนบวกอีฮะ
มานี่โอ๊ย
บอกมึงเอ้ย
แม่ลองนี้เลย
โอ้ย หัวแม่มาเป็นตะยัง
ไม่ยังล่ะไม่ยังล่ะ
หัวแม่พาสิงไหม
ไม่ยังล่ะว่าคันนี้
หนีกันดอกกู